นี่นะครับดูเอานะครับตัวแรกครับ sockeye นี่ ซูมนะครับ ซูมแซลมอนครับตัวที่สี่นะครับ เป็นไงครับ ตัวที่ห้าซีนุกแซลมอนนะครับง่ายครับบ่อนี้ครับ นี่ครับดอลลี่นะครับ ปิ้งใส่สิบสองกิโลนะครับ เขาชื่อ โคโฮนะครับโคโฮแซลมอนนะครับ นี่ครับเราก็รับภารกิจนะครับก็ได้เหยื่อมานะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาอยู่ที่บ่อ Kaniq Creek อลาสก้านะครับบ่อเลเวลสามสิบแปดครับเราจะมาล่าภารกิจ monster กันนะครับก่อนที่เราจะไปล่านะครับเราก็มาซื้อ เบ็ดนะครับเป็นเบ็ด ทุ่นลอยนะครับเราก็มาเตรียมซื้อไว้เลยนะครับ บอกเลยครับเราต้องมาเตรียมซื้อไว้นะครับทุกคน อย่าลืมนะครับต้องมาเตรียมซื้อไว้นี่คือการเน้นย้ำครั้งที่สามนะครับ นี่ครับซื้อแล้วก็ซื้อรอกมันไปด้วยนะครับ นี่ครับเราก็เตรียมไว้เลยครับ เตรียมใส่เอ็น ใส่รอกเลยนะครับ ใส่สายหน้าใส่เบ็ดไปพร้อมเลยนะครับ อันนี้คือเตรียมไว้นะครับช่วงท้ายเราจะได้ใช้มันอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ใส่เอ็นไปนะครับ แล้วก็ไปใส่ทุ่นนะครับทุ่นลอยนะครับ ผมจะเอาไปสองคันนะครับเตรียมไว้สองคันเลยนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเราจะได้ใช้มันอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมเอาไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่สายหน้าไว้เลยนะครับ นี่ครับใส่สายหน้าใส่เบ็ดไปเลยครับเบ็ดผมใส่เบ็ดเบอร์สองนะครับ นี่ครับเพราะว่า monster บ่อนี้คือ น้ำหนักไม่เยอะนะครับผมก็เลยเอาเบ็ดเลเวลต่ำไปเนาะ ก็ ถือว่ารับได้นะครับ เมื่อเราใส่พร้อมแล้วเราก็พร้อมลุยกันนะครับ เราก็เข้าไปลุยกัน เลยนะครับ เรามาดูนะครับว่า ปลาภารกิจจะอยู่ที่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ปลาภารกิจของเรามีเจ็ดชนิดนะครับ เจ็ดตัวนะครับ เขาให้ตกอย่างละตัวไม่จำกัดกิโลนะครับเราได้ตัวไหนก็คือ หนึ่งภารกิจเลยครับได้หนึ่งตัวหนึ่งภารกิจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดภารกิจนะครับ มาเดี๋ยวผมจะไปพาหาไม้ดูนะครับ เอ้ยตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับ ดูนะครับ ไม้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเราจะขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ดูดีๆนะครับเพื่อนๆ นี่คือไม้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับที่เราเกิดมานะครับ เราจะเดินแล้วก็ชิดซ้ายมุ่งขึ้นไปให้สุดเลยนะครับ เราจะไปได้ปลาอะไรนะครับ ตัวแรกเนาะทุกคน มาดูกันเลยนะครับ ไกลอยู่นะครับ เดินมาให้สุดนะครับ มันจะมีเกาะตรงกลางบ่อนะครับ เราเดินไปให้หมดเกาะเลยนะครับ อย่าให้มีเกาะตรงกลางบ่อนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อตรงกลางบ่อไม่มีเกาะแล้วเนาะ เราก็ตั้งแคมป์กันได้เลยนะครับ พร้อมที่จะตกอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ มาครับตัวที่หนึ่งนะครับ มาดูกันครับว่าเป็น ตัวอะไรนะครับ หลายคนมาตกแล้วบอกว่าปลานี้อยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับดูเอานะครับ ตัวแรกครับ sockeye salmon นะครับ ตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายหมายนะครับทีนี้ นี่ครับเอาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผม mark ให้ดูด้วยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนครับ นี่นะครับ นี่เนาะ sockeye salmon นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ มาอยู่ที่ไม้ที่สองนะครับ เมื่อเราเกิดมาแล้วเราเดินหน้าตรงมาเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เอ้ยกดผิด นี่ครับ แล้วก็จะวางขาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือไม้ที่สองของเรานะครับจำให้ดีนะทุกคน มาดูตัวแรกของไม้ที่สองครับ นี่ขึ้นมาแล้วครับ pink salmon นะครับ นี่คือตัวที่สองนะครับทุกคน ไม้ให้ดูเลยครับ ได้ปุ๊บ หย่อน อะไรวะเขาเรียกอะไรนี่ ช่างมันเถอะจำไม่ได้ครับ มาดูตัวที่ สอง ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ จะเป็นปลาอะไรนะครับ นี่ ซูมนะครับ ซูมแซลมอนครับ หมายให้ด้วยนะครับ ได้ปุ๊บผมลงหมายให้ดูเลยนะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ก็เฟี้ยงไปอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยครับ นี่นะครับ ได้มาหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับทุกคน เหลืออีกสี่ตัวนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ตรงนี้จะมีกี่ตัวนะครับ นี่ตัวที่สี่นะครับ เป็นไงครับทุกคนบลูเซานะครับตัวที่สี่ครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วเหลืออีกสามตัวนะครับ สามตัวนี้เราจะย้ายหมายหรือเปล่าครับย้ายครับ ย้าย จุดนี้แหละครับแต่เรา จะขยับเฉยๆนะครับ ขยับมา นี่ครับ ยืนอยู่บนน้ำนี้เลยครับ นี่ ตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ มาดูตัวที่ห้ากันนะครับ ซึม ตัวที่ห้า ซีนกแซลมอนนะครับ นี่เนาะตัวที่ห้านะครับทุกคน เหลืออีกแค่สองตัวนะครับ ฟาร์มอยู่ใกล้ๆกันนะครับ มาดูครับตัวที่หกนะครับ ใช้เวลาฟาร์มไม่นานนะครับทุกคน ก็จะได้ภารกิจมาง่ายๆครับบ่อนี้ครับ นี่ครับดอลลี่นะครับปลาดอลลี่นี่หว่า ปลาดอลลี่วาเดนนะครับ มาดูสุดตัวสุดท้ายนะครับ เราจะย้ายไม้แล้วนะครับทุกคน นี่นะ เหลือตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดนะครับเราจะไปตรงไหน เราขยับมา ตรง หมายแรกของเราเลยนะครับ นี่เนาะมาตกอยู่ที่หมายแรกที่เราตกกันนะครับ มา ดูกันครับ จะไซส์ใหญ่หรือเปล่านะครับ ปิ้งไซส์สิบสองกิโลนะครับ เขาชื่อ โคโฮนะครับโคโฮแซลมอนนะครับ นี่ครับเราก็รับภารกิจนะครับก็ได้เหยื่อมานะครับ เหยื่อสิบห้าก้อนนะครับนี่แหละที่ผมเอาเบ็ด ที่พาไปซื้อเบ็ดที่แรกนะครับ เราจะได้ใช้แล้วนี่ครับเราจะใส่เหยื่อเข้าไปนะครับ ไม่งั้นภารกิจจะไม่ขึ้นนะครับทุกคน นี่ครับเราจะมาตกตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินเลี้ยวขวานะครับ ตกด้านข้างนะครับอย่าเฟี้ยงไปกลางๆนะทุกคน ถ้าเฟี้ยงไปกลาง เดี๋ยวปลาแซลมอนมากินหมดนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ monster ของเรานะครับ Albino Blackfish นะครับ ชื่อเขาครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราตกให้ครบสิบตัวนะครับ ก็จะได้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับ เป็นไงบ้างครับ หากใครรับชมมาถึงท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ ลบคลิปไปนะครับ ทำให้คลิปหลุดนะครับ ก็ กู้คืนมาได้เพียงแค่นี้นะครับ นี่ครับ ได้ กี่ตัวหกตัวหรือเปล่า ได้ประมาณหกตัวนะครับ คลิปก็หายไปครับ ผมก็ กู้กลับมาได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ครบแล้วนะครับ ขอลาเลยนะครับ ขอลาทุกคนด้วย คำว่าขอบพระคุณครับ